หล่อมากค่ะคุณพี่เลิศเลอ perfect นี่ที่หนึ่งในใจพ่อณเดชน์
ทำไมถึงกรี๊ดพี่เขาขนาดนี้ครับ
เพราะว่าพี่เขาใช้ไข่กูมิ่ง ชอบมากเลยค่ะ ผู้ชายที่ดูแลตัวเอง
วันนี้พี่เขาเดินผ่านหนูกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ไม่เหม็นอับเหมือนทุกวัน
ผมก็หล่อไม่มากหรอกครับ แต่ผมใช้ไขกูมิ่ง
อันนี้คือเรา รีวิวโฆษณากันอย่างนี้เลยเหรอ กับไข่กูมิ่งเครื่องเล็มขนที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใบมีดเซรามิกกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตัดผมตัดขนหรือตัดมังกรหยก รู้ใช่ไหมมันคืออะไร ของดีที่อยากบอกต่อที่ซื้อหนึ่งคนก็สามารถวนกันใช้ได้ เพราะเขามีใบมีดโกนมาสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้แบบนี้ หรือถ้าหากว่าใครบอกว่าเอ้ยพี่ผมไม่มีเงินไม่อยากซื้อเงินก้อน แต่อยากลองดูแลตัวเองบ้าง แนะนำอันนี้เลยไข่ cleanser เพิ่มความสะอาดเพิ่มกลิ่นหอม บอกว่านี่สะอาดแน่นอนเพราะว่าแบรนด์นี้ไข่กูมิ่งเขาอยากจะเป็นแบรนด์แรกที่ช่วยสนับสนุนให้ผู้ชายทุกคนเนี่ยดูแลตัวเอง ถามว่าไอ้ไข่ cleanser ผู้หญิงใช้ได้ไหม อันนี้ไม่แนะนำไม่ใช้นะครับ เพราะว่าค่า พี เอช ของผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะมันไม่เหมือนกัน และในตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกับ Payday ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายนะครับไข่กรูมมิ่งนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น และไข่ cleanser นะครับผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ดูแลความความสะอาดน้องชายโดยเฉพาะเลยครับลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น ผมแนะนำใครที่อยากลองดูแลตัวเองแล้วแบบไม่อยากเสียเงินมากให้ลองใช้ตัวนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่ามัน work เออรู้สึกว่าสบายตัวขึ้นค่อยลองมาใช้ตัวนี้เพิ่มขึ้นค่อยมาโกนขนนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะสั่งซื้อเนี่ยต้องกดภายใต้ภายในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมีของปลอมลอกเลียนเยอะมากเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับในตอนนี้ผมซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้วครับ Hollywood Ending the Dreams and the Drama of LeBron James Lakers ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ผมซื้อมาปุ๊บโอ้โหท่านผู้ชมหนังสือเจ็ดร้อยกว่าหน้ากว่ากูจะอ่านหมดแต่ว่าผมได้มีโอกาสอ่านแล้วนิดนึงรู้สึกว่าหุ้ยมันมีรายละเอียดบางอย่างที่น่าสนใจทั้งการที่ตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยไล่เอเจนต์ของตัวเองก่อนอันนี้คือตั้งแต่สมัยอยู่คลิปแล้วแรกๆแล้วตอนช่วงปี สองพันห้า สองพันหก อะไรเงี้ยแบบเลบรอนเจมส์รู้สึกว่าเขาต้องวางแผนทางการเงินแบบนี้มีการพูดกับเอเจนต์ว่าเขาต้องการแบบนี้แล้วก็ตั้งบริษัทของตัวเองเพื่อดูแลกิจการของตัวเองแล้วเลบรอนเจมส์ก็เป็นสารตั้งต้นให้นักกีฬาใน เอ็น บี เอ ได้รู้คุณค่าของตัวเองหลังจากที่ต้องเดินตามหลังเจ้าของทีมต้อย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 แต่พอเลบรอนเจมส์ย้ายไปอยู่ไมอามี่ฮีทเสร็จปุ๊บทุกคนต่างก็เปลี่ยนแปลงความคิดแล้วก็บอกว่าเฮ้ยนักกีฬา เอ็น บี เอ มันมีคุณค่ามากขนาดไหนเจ้าของทีมต่างหากจะต้องมาจีบเราโอ้ มี story นะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะเลยแต่ เราผมอ่านจบก่อนนะครับแล้วก็ผมน่าจะมาเล่าเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะออกมาเป็นเนื้อหาให้ดูแบบปกติแล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสำหรับสมาชิกส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็คือใครที่สนใจก็ไปซื้อหนังสือไปสนับสนุนเขาก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะตามหลักการที่เรามา spoil หนังสือของคนอื่นเนาะเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เนื้อหาของเราเองนะครับแต่อันที่ทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่สุดเลยก็คือตอนที่ผมซื้อหนังสือเล่มนี้คือผมซื้อผ่าน Google Book ใช่ไหมพวก e-book อะไรเงี้ยพอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็มีคำแนะนำว่าเออตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยมีหนังสืออะไรขายดีที่สุดบ้างอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่ผมเจอก็คือว่าคนไทยอ่านหนังสือพวกนี้เยอะมากครับนวดน้ำมันสุดเสียวเปิดซิงสาวใช้ สาวใช้กับนายฝรั่งหนุ่มน้อยกับป้าใส่ผ้าถุงคือแบบ นี่คือหนังสือขายดีที่สุดอาจจะมีเซี่ยงไฮ้หวังโจซูโจเล่มเดียวจบเที่ยวได้จริงอะไรอย่างนี้ก็มีมาแต่ว่าท่านผู้ชมเปิดซิงสาวใช้อะมึง <laughs> คือมันมีตลาดนี้ด้วยเหรอวะตลาดแบบซื้ออีบุ๊กอ่านพวกนี้จริงเหรอวะคือแบบมันสร้างความเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะนะอันนี้อันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะครับและในวันนี้สิ่งที่สร้างความเซอร์ไพรส์พอๆกับเปิดซิงสาวใช้เนี่ยนั่นก็คือฟอร์มการเล่นของวิกเตอร์วิมเบนยาม่าที่กลบทุกกระแสเพราะในจริงๆวันนี้ที่ดัลลัสแมฟริกจะเจอกับซานโตสเปอร์เนี่ยทุกคนต่างก็เฝ้าตารอดูครับว่าเฮ้ย draft อันดับหนึ่งคูเปอร์แฟลกจะสามารถโชว์ศักยภาพได้ดีขนาดไหนรอดูว่าโอ้ยเด็กนี่มันมาดีแน่แล้วก็ทางฝั่งของสเปอร์ก็มี draft อันดับสองอย่างดีแลนฮาร์เปอร์แล้วบางคนก็มีการจับภาพมาด้วยนะครับว่าแบบเอ้ย draft อันดับหนึ่งอย่างวิกเตอร์กับ draft อันหนึ่งอย่างคูเปอร์แฟกมาเจอกันซูเปอร์สตาร์ในอนาคตเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะไรเงี้ยสุดท้ายภาพพวกนั้นหายไปหมดเลยครับเมื่อวิกเตอร์เวมบันยาม่าเนี่ยแสดงศักยภาพแบบโอ้โหผมคิดว่าคือฟอร์มแบบคือเกมก่อนหน้านี้วันเปิดลีกของเลเกอร์ที่แบบลูก้าแบบว่ากดยับยับแบกทีมคนเดียวว่าแบบร่างทองเล่นดีแล้วนะวิกเตอร์คือแบบ ไปขั้นนะมึงคือเฮ้ยนี่คือร่างแบบ unstoppable เลยนะแล้วก็มีการให้คำสัมภาษณ์ของวิกเตอร์เวมบันยาม่านะครับว่าสาเหตุที่เขาต้องเล่นดุดันขนาดนี้เพื่อเป็นการสร้าง statement เป็นการทำให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเขาดีขึ้นมากจริงๆไม่ใช่แค่คำพูดไม่ใช่แค่แบบภาพสื่อที่ออกมาบอกว่าไหนบอกว่าไปวัดเซาหลินแล้วไม่เห็นเล่นดีขึ้นเลยไม่อันนี้โชว์ให้เห็นเลยครับทั้งความคล่องตัวทั้งความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็ความนิ่งสภาวะจิตใจคือแบบมันเป็นอีกแบบนึงจริงๆเลยนะท่านผู้ชมมันไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วที่วิกเตอร์ได้บอลมายิงสามแต้มยิงสามแต้มยังดูแบบมีข้อกังขาใช่ไหมแต่เนี่ยคือมันเห็นเด่นได้ชัดเลยทั้งความดุดันทั้งอะไรเงี้ยจังหวะไปชน เอ ดี อ่ะชน เอ ดี ปึ้งปึ้งแล้วก็แบบข้ามไป dunk หรืออะไรเงี้ยโห แบบนี้ใครจะไปสู้ก็คือตอนแรกซานโตสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ดีนะครับแต่ไม่ได้มีใครมองว่าจะไปลุ้นแชมป์อะไรหรอกเนี่ยแต่พอวิกเตอร์เล่นแบบเนี้ย ตอนเนี้ยเขาพูดกันเลยครับว่าวิกเตอร์เวมบันยาม่าเนี่ยมีโอกาสได้รับ เอ็ม วี พี สูงมากๆในปีนี้จากที่ตอนแรกทุกคนคาดว่าน่าจะเป็นปี เอ็ม วี พี ของลูก้าคือลูก้าเนี่ยทำสี่สิบสามแต้มในการลงเล่นสี่สิบนาทีใช่ไหมแต่กับวิกเตอร์เวมบันยาม่าก็ทำสี่สิบแต้มเหมือนกันในเวลาการลงเล่นเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นและในความเป็นจริงนะครับถ้าสมมุติว่าจะเอาจริงๆนะผมเชื่อครับว่าวันนี้เวมเบนยาม่าสามารถกดห้าสิบแต้มได้แต่ว่าไอ้ช่วงท้ายคือด้วยความที่เกมมันขาดท่านผู้ชมมันโอ้โหขาดยี่สิบกว่าแต้มมันก็เลยทำให้ช่วงประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีสุดท้ายของเกมนะครับวิกเตอร์ก็คือออกไปนั่งพักยาวเลยคือไม่ต้องเล่นแหละมันจบแหละนี่เรายังไม่พูดถึงเรื่องของเกม rebound ที่ rebound ได้สิบห้าครั้งแล้วก็เกมป้องกันที่บล็อกได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต่างพูดถึงนะครับก็คือว่าแต่ละแต้มมันได้มาด้วยความเซอร์ไพรส์คืออย่างนี้บางคนแต้มเยอะก็จริงแต่มันเป็นแต้มแบบว่าเฉยๆจังหวะเล่นง่ายอ่ะเหมือนจิมมี่บัตเลอร์อย่างเงี้ยแต้มเยอะใช่ไหมแต่ว่าได้ฟาวเยอะเชคิวจิสอ่ะมีแต้มเยอะก็เป็นลูกวิ่งมาแล้วก็ jump shoot หาช่องยิงธรรมดาแต่เนี้ยแต่ละ play มันมีความแบบ แฟลก dunk you know alley-oop you know ชนไปแล้วข้าม มีจังหวะที่แบบว่าชน เอ ดี แล้วก็fadeaway ยิงแบบโคบี้อะไรอย่างงี้ก็มีคือแบบ คือผู้บรรยายภาษาอังกฤษตอนที่ไลฟ์นะครับ พูดเลยนะครับ บอกว่ามันเหมือนวงสวิงในการชูตของวิกเตอร์เนี่ย มันเหมือนไทเกอร์วูดแบบตีแบบนี้เลย คือแบบมันมีโมเมนตัมมันมีสวิงที่สวยมากอะไรอย่างเงี้ยครับ มันดูธรรมชาติไปหมดเลย แล้วมีจังหวะที่แบบ cross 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 แล้วก็step back ยิง สาม แต้มอ่ะชิ้นมัน เค ดี ชัดๆเป็น เค ดี ร่าง อี โว <laughs> ร่างแบบวิวัฒนาการมาเนี่ยคือแบบโหกลายเป็นว่าปีนี้ลีกนี่น่าสนใจมากนะครับ หลายอย่างเลย แต่กับบางคนที่ผมแอบหวังไว้อย่างไซออนวิลเลียมสันหรือจามอรันเนี่ยวันนี้ก็คือเล่นแบบตามมาตรฐานนะ คือเล่นปกติ อาจจะมีจังหวะไฮไลท์บ้างเล็กน้อยแต่ว่าโอ้โหผมมาคาดหวังกับไซออนมากกว่านี้ครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะไซออนยังดูนึกว่าจะระเบิดพลังมากกว่านี้อ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่คูเปอร์แฟกกันต่อตัวคูเปอร์แฟกออกมาคำสัมภาษณ์นะครับว่าเขายอมรับครับว่าวันนี้เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็จะไม่เสียใจแบบไม่หยุดอยู่ตรงนี้นะคือแบบรู้สึกแค้นนะเอาจริงรู้สึกแค้นแต่จะไม่มานั่งซึมเศร้าเพราะรู้ดีว่านี่เพิ่งเป็นเกมแรกและเขาเชื่อว่าเขายังสามารถพัฒนาต่อไปได้มากกว่านี้ในขณะที่คนรอบข้างครับตัวเจสันคิดบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกแย่กับคูเปอร์แฟกขนาดนั้นนะรู้สึกว่าเขาสามารถทำตามในกรอบที่ตัวเองต้องทำได้หลายคนอาจจะบ่นว่าอันนี้ผมผมเห็นคอมเมนต์ของชาวไทยบอกนะครับว่าคูเปอร์แฟกไม่ใช่ point guard น้องเขาเป็น forward ก็ไม่ให้ถือบอลให้ไปจ่ายบอลอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวคูเปอร์แฟกก็สามารถทำได้ในฐานะในการจ่ายบอลแล้วตัวเจสันคิดก็บอกนะครับว่าเขาสามารถเลือกเล่นจังหวะได้ดีในบางจังหวะโอเคมันอาจจะมีจังหวะที่เสียอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาเพิ่งเป็นแค่ rookie แล้วคนที่ชื่นชมวิกเตอร์นะครับคือฝั่งตรงข้ามนะของ San Antonio Spurs ไม่ว่าจะเป็นสเตฟานคาสเซลนะครับ Rookie of the Year ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าคูเปอร์แฟกนะทำได้ดีกว่าเขาตอนที่เป็น rookie นะเพราะว่าเขารู้ดีครับว่าการเป็น rookie ตอนเข้ามาคือมันจะต่างกับช่วง preseason ตรงที่ตอนเป็น preseason อ่ะคนมันอาจจะยังไม่เต็มมีคนมาเชียร์ก็จริงเลยแต่เนี่ยคือบรรยากาศในสนามมันเต็มมันแบบมีเสียงเชียร์แล้วฝั่งตรงข้ามเล่นเต็มที่ตอน preseason มันก็อาจจะเป็นแบบว่าตัวจริงมาก็จริงแต่มันก็เล่นแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นก็เป็นพวกชุดสำรอง unit ที่สอง unit ที่สามแต่นี่มันคือตัวจริงแบบของจริงอ่ะมันมีจังหวะหนึ่งครับที่คูเปอร์แฟกจ่ายบอลไปแล้วเสีย turnover ซึ่งคนที่ตัดบอลเนี่ยมันเป็นวิกเตอร์ซึ่งเอาจริงนะคูเปอร์แฟกไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเว้ยคือถ้าเล่นกับคนปกติธรรมดาทั่วไปอ่ะไอ้ลูกจ่ายลูกนั้นอ่ะยังไงมันก็ข้ามหัวคู่ต่อสู้ยังไงมันก็ผ่านไปได้แต่เนี่ยคือวิกเตอร์ไงมึงยื่นมือไปเวิร์บอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยแม่นาคพระโขนงของจริง เป็นใครใครก็เหวอดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าคูเปอร์แฟกเจอของยากตั้งแต่เกมแรกที่ลงเล่น อันนี้ก็สามารถพูดได้นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าดูฟอร์มจริงๆน่าจะดูสัก ห้า เกมแล้วกันสำหรับคูเปอร์แฟกนะครับสำหรับคูเปอร์แฟกแล้วเพื่อนร่วมทีมอย่างแอนโทนีเดวิดนะครับก็ออกให้คำสัมภาษณ์ว่า เฮ้ย เกมแรกของ rookie มันก็เป็นแบบนี้แหละ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือที่มันแย่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะทุกคนต่างคาดหวังว่าเขาจะสามารถทำได้ดีกว่านี้ แล้วอันเนี้ยตอนที่ผมไลฟ์ตอนเช้าท่านผู้ชมผมพูดเลยว่าโอ้สองทีมนี้มันเป็นการรวมตัวกันของเหล่ารุ่นปาฏิหาริย์หมดเลยนะ อย่างแอนโทนีเดวิดถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เขาเป็น rookie ตอนที่เขาแบบไปเล่นให้กับทีมชาติอ่ะเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบเป็นตัวโกงของลีกเหมือนกันแบบมีความสูงยาวเล่นได้ทุกตำแหน่งอะไรเงี้ย วิกเตอร์เวมยาม่าก็เป็นเอเลี่ยนคือแบบทำได้ทุกอย่างเหมือนกันคูเปอร์แฟกก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์ที่ทุกคนสร้างความคาดหวังไว้เหมือนกัน และอย่าลืมนะดัลลัสแมฟเวริกตอนนี้เนี่ยมีไคลี่เออร์วิงที่เป็น draft อันดับหนึ่งอีก นั่นหมายความว่าในเกมเนี่ยมี draft อันดับหนึ่งสามคนนะมีวิกเตอร์มีไคลี่เออร์วิงแล้วก็คูเปอร์แฟกรวมไปถึงยังมี draft อันดับสองอย่างดีแลนฮาร์เปอร์แล้วก็อีกหนึ่งคนอย่าลืมครับใครรู้ไหมใครรู้ไหมดีแองเจโลรัสเซล เห็นไหมคือมันรวมตัว top เจอกันนะ มันเป็นเกมระดับ high level นะ เพียงแต่ว่าคูเปอร์แฟกเพิ่งจะมาเล่นในเกมแรกนะครับ ส่วนเจสันคิดอย่างที่บอกไปเขารู้สึกพึงพอใจกับผลงานของ rookie คือเจสันคิดบอกว่าเขาไม่ได้มองแค่เรื่องของสถิติตัวเลขเท่านั้น เพราะยังมีหลายอย่างที่เขาสามารถทำได้ดีที่ตัวเลขมันไม่ได้โชว์ โดยเฉพาะกับการเลือกเล่น ตอนแรกคูเปอร์แฟกอาจจะไม่ได้เลือกเล่นเองมากนะ แล้วก็จะมีบางจังหวะที่เขาแบบว่ายิงเยอะๆซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าคูเปอร์แฟกรู้ครับว่าจังหวะนี้เขาต้องผ่อนจังหวะนี้เขาต้องเอาบ้าง โอเค ในจังหวะที่เขาต้องเอาบ้างที่เขาต้องยิงเยอะๆ เข้าใจว่าอาจจะยิงไม่ลง แต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วพอเขายิงไม่ลงเขาก็เปลี่ยนวิธีสไตล์การเล่นเขาก็สามารถหมุนหาช่องว่างให้เพื่อนได้ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เจสันคิดรู้สึกว่าเออคูเปอร์แฟกสามารถทำในสิ่งที่ต้องทำได้แล้ว ส่วนไอ้เรื่องยิงลงเรื่องยิงไม่ลง อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสถิตินะครับ อันนี้ก็เป็นความพึงพอใจนะครับในฝั่งของโค้ชนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับตัวคูเปอร์แฟกก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขายังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ แต่ไม่ใช่ตื่นเต้นจากการแข่งขันนะ แต่เป็นการตื่นเต้นว่าเขาจะสามารถไปต่อไปได้ขนาดไหน เขารู้สึกว่ามีหลายอย่างเลยที่เขายังสามารถพัฒนาไปต่อได้ เขาเห็นแบบรู้แล้วว่าข้อบกพร่องของตัวเองคืออะไร แล้วตอนนี้พยายามที่จะเตรียมสมาธิของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะในตอนนี้เนี่ยคือสื่อทุกอย่างเนี่ยมันมุ่งตรงมาหาเขาครับนะมันมุ่งตรงมาหาเขาจริงๆนะเอาจริงนะวันนี้ถ้าหากว่าได้ดูเกมเต็มเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีลูกหนึ่งที่คูเปอร์แฟกจะเล่นคู่กับเดวิดแล้วแบบจะ dunk อ่ะถ้าลูกนั้นลงนะผมคิดว่ามันจะ set tone ให้เกมเป็นอีกแบบหนึ่งเลยคือแบบถ้าสมมติคูเปอร์แฟก dunk ลงแล้วจ่ายได้แต่ดีคือแบบทุกอย่างมัน flow ความมั่นใจมันมามันจะเล่นได้อย่างอิสระมากขึ้น แต่ว่ากลายเป็นว่าในวันนี้ในช่วงแรกเนี่ยเหมือนลูกที่จะได้มันก็ไม่ได้ มันก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่าความมั่นใจก้ำก้ำกึ่งกึ่งแล้วกลายเป็นว่าดูคู่ต่อสู้ดิอย่างวิกเตอร์อย่างเงี้ยทำอะไรก็ลงทำอะไรก็ดีไปหมดหมุน fadeaway ยิงอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รูปเกมมันออกมาเป็นแบบนี้ครับอ่าโอเคนะท่านผู้ชมเอาประมาณนี้ก่อนนะกับ draft อันดับหนึ่งนะเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ้ยกำพลทีคนอื่นมึงด่าเอาด่าเอาแต่กับไอ้คูเปอร์แฟกมึงนี่ spoil มันซะเหลือเกินนะ ทีกับบรอนนี่เจมส์ทำไมมึงด่าเอาด่าอ้าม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 า มันก็ มันก็เข้ามาคนละแบบกันหรือเปล่าวะไม่รู้ดิ กับบรอนนี่เจมส์ อ่าท่านผู้ชมพูดแทนผมหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ใครที่รู้ว่าผมจะพูดว่าอะไรนะครับ เอาไหนๆก็พูดถึงบรอนนี่เจมส์แล้วขออนุญาตพูดถึงเลบรอนเจมส์หน่อยดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้มีข่าวออกมา สอง ฝั่งครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือฝั่งของ อี เอส พี เอ็น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นของ สื่อแบบสายตรงของเลเกอร์ คนนี้เขาชื่อว่าโยฮันบูฮาชื่อแม่งอ่านยากชิบหาย คุณโยวานเนี่ยเขาเป็นนักข่าววงในของเลเกอร์นะครับเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยในช่อง YouTube ของตัวเองนะครับว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศภายในของทีมเลเกอร์เนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยนะ มันดูมีความคุกรุ่นแปลกๆ แล้วก็ตัวเลบรอนเจมส์ดูไม่ค่อยสนใจใยดีอะไรกับการเล่นของเลเกอร์เลย แบบว่าทีมแพ้ก็เฉยๆ มันไม่เหมือนทุกครั้งที่เลเกอร์แพ้ แล้วก็มันไม่เหมือนทุกครั้งที่เลบรอนเจมส์แบบไม่ได้ลงเล่นเหมือนทุกครั้งเวลาที่เลบรอนเจมส์ไม่ได้ลงเล่นเลบรอนเจมส์จะมีส่วนร่วมกับทีมอย่างเช่นการเชียร์การให้กำลังใจเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยนี่แต่รอบนี้เลบรอนเจมส์เลือกนะครับที่จะนั่งเฉยๆมองแล้วก็ดูสีหน้าแบบไม่ค่อยดีดูไม่ค่อยอินกับเกมสักเท่าไหร่ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คนวงในคนที่เขาอยู่ในสนามโดยเฉพาะกับนักข่าวอย่างคุณโยวานผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านชื่อเขาถูกไหมนะอาจจะชื่อว่าโจแวนก็ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโยวานนะโยแวนโยแวนอ่ะคุณโยแวนแล้วกันบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยเป็นนักข่าวของเลเกอร์ผมดูเลเกอร์ผมเห็นเลบรอนมาหลายเกมแบบดูมาเป็นปีเนี่ยเนี่ยเป็นเกมที่รู้สึกว่าเลบรอนเจมไม่ไม่อะไรกับทีมอ่ะ feel นี้ feel นี้เลยคือพอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเลบรอนเองก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น หมายถึงว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่เลบรอนเจมส์ไม่ต่อสัญญากับเลเกอร์เลือกที่จะใช้ option ที่จะจบสัญญาในปีนี้แล้วไปอยู่ที่อื่นอุ้ยมีเรื่องราวดราม่าเยอะแยะมากอุ้ยหลังบ้านของเลเกอร์สนุกนะอันนี้เดี๋ยวผมคิดว่ามันต้องมีมาอีกแน่นอน แต่ว่าในอีกฝั่งหนึ่งของ อี เอส พี เอ็น ทางฝั่งของเลเกอร์เองโดยเฉพาะกับตัวเจเจ เรดิกโค้ชของทีมนะครับก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะในความเป็นจริงแล้วเลบรอนมีส่วนช่วยอย่างมากเลยกับทีมของเราโดยเฉพาะกับตอนที่อยู่ห้องล็อกเกอร์เราได้มีโอกาสนะครับมานั่งดูเทปการแข่งขันร่วมกันแล้วเลบรอนเจมส์ก็เป็นปากเป็นเสียงอย่างมากว่าแบบเรามีความผิดพลาดตรงไหนนะจุดนี้เราสามารถแก้อะไรได้บ้างแล้วตอนนี้วัฒนธรรมที่ทางเจเจ เรดิกพยายามแก้ไขให้กับเลเกอร์ก็คือว่าตอนที่เป็น film session ตอนที่นั่งดูเนี่ยบรรยากาศแบบดูดูเทปการแข่งขันร่วมกันเนี่ยเจเจ เรดิกต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมคือมีโอกาสได้ถามมีโอกาสได้เสนอความคิดเห็นมันไม่ใช่แค่ลูก้าไม่ใช่แค่เลบรอนหรือว่าแค่ตัวเขาในฐานะโค้ชที่แบบเป็นคนพูดอย่างเดียวแล้วคนอื่นก็นั่งฟังโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมทำตามนี้ครับเจเจ เรดิกพยายามสร้างวัฒนธรรมว่าเอ้ยคนนี้คิดเห็นยังไงคนนี้เป็นไงต่อให้คุณแบบได้ลงเล่นหรือไม่ได้ลงเล่นแบบเป็นตัวจิ๊ดจ้อยขนาดไหนก็ตามทุกคนมีโอกาสได้พูดซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการสร้างเคมีที่ดีในอนาคตแล้วเจเจ เรดิกบอกว่าในอนาคตเราต้องให้คนในทีมมีเวลาแบบร่วมกันมากขึ้นกว่านี้ซึ่งถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูความสำเร็จของเลเกอร์ตอนที่ปีได้แชมป์ปีที่มีดไวท์ฮาวเวิร์ดตอนที่ไอปี bubble อ่ะปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมเขาบอกว่าตอนนั้นที่เลเกอร์ไปได้ไกลเพราะว่าแต่ละคนในทีมอ่ะไม่ว่าจะเป็นดไวท์ฮาวเวิร์ดราจอรอนโดเลบรอนเจมส์อะไรเงี้ยทุกคนมีความเป็นผู้ใหญ่แบบสามารถคุมทีมอยู่ได้แล้วทุกคนต่างก็มีบทบาทในหน้าที่ของตัวเองทุกคนไม่มีความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมกันเยอะมากๆคือตอนนั้นมันอยู่ใน bubble ไงมันแข่งมันก็แบบไปไหนมันก็บังคับให้ทีมไปด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นความสำเร็จที่ตัวเลเกอร์โดยเฉพาะเจเจ เรดิกพยายาม crack ตรงนั้นอยู่ว่าเฮ้ยเคมีในทีมเนี่ยมันสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเห็นไหม ข่าวเนี่ยหนึ่งสถานการณ์เนี่ยคือเลเกอร์แพ้โกลเด้นสเตทวอริเออร์แต่ข่าวมีสองฝั่งเลยครับคือฝั่งของคุณโยแวนก็คือที่บอกว่าเออตอนนี้เลบรอนเจมส์ดูไม่อะไรกับทีมเลยกับอีกฝั่งหนึ่งที่ออกมาจากทาง official ซึ่งก็คือโค้ชของทีมก็บอกว่าเนี่ยทุกคนกำลังช่วยกันอย่างเต็มที่เลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมดูดิข่าวเรื่องเดียวกันแต่มันออกมาคนละมุมแบบเนี้ยสมมติผมเลือกอันไหนอันนึงเนี่ยผมก็ต้องโดนฝั่งนั้นด่าดังนั้นผมก็นำเสนอมาทั้งสองฝั่งเลยก็แล้วกันนะครับส่วนท่านผู้ชมจะรู้สึกอย่างไรหรือคิดเห็นอย่างไรอันนี้ ผมให้ข้อมูลไปหมดแล้วลองวิเคราะห์พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ